สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดของเล่นๆกันนะครับดูสิครับมีอะไรบ้าง อันนี้คือเจ้ารถถังนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดดีกว่าเราจะมาเปิดของเล่นในกล่องก่อน นะครับเปิดดูเลยครับเปิดให้หน่อยครับ ครับโอ้ มันคือเจ้าม้านะครับ ม้าอะไรม้ายูนิคอร์นใช่ไหมครับแบบชนถอย นี่ครับ จะมีเสียงเพลงแบบนี้ เห็นไหม นี่ชนถอยอันนี้ก็เป็นชนถอยเหมือนกันเราจะเปิดพร้อมๆกัน ไอเคด้วยนะครับ นี่ ไอเคก็เป็นชนถอยเปิดหน่อยครับ นี่ครับ โอเคปิดกัน ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นตัวอื่นบ้าง โอเคจะเล่นตัวไหนดีนี่เล่นไดโนเสาร์ดีกว่านะครับ หนึ่งตัวเปิดหน่อยครับสีแดงกับสีส้ม นี่นะครับเอามาวิ่งด้วยกัน วิ่งแข่งกัน นี่เรามีเจ้าสุนัขด้วย ช้างด้วยมาวิ่งพร้อมกันเลย นั่นด้วยครับนั่นด้วยครับ โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยครับเจ้าสุนัข นี่อันนี้สไปโนซอรัสฟ้า อันนี้ตัวพ่นพิษ อันนี้เจ้าทีเล็ก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย